สวัสดีค่ะ พบกับเมซ่าพาแซ่บ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้พามากินน้ำพริกจะโดยสูตรของคุณเหมยลี่นะคะ พาแซ่บนะคะ ลองทำดูค่ะ ก็สูตรก็คล้ายๆกันนะคะ ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ ก็ตรงนี้ก็ขอฝากติดตามเพจอภัสราโตจันทึก แล้วก็ช่อง YouTube เมซ่าพาแซ่บนะคะ ชาแนลนะคะ มีผักเยอะแยะเลยค่ะ ทายสิคะว่า อันเนี้ยเท่าไหร่ มีสะเดานะคะ มีสะเดา มีมะเขือพวง มีผักลิ้นฟ้าย่างด้วยค่ะ แล้วก็มีผักลิ้นฟ้าสดนะคะ ก็ผักกวางตุ้งลวก แล้วก็ผักกระถินนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ มะกอต้มนะคะ แล้วก็มีมะเขือหืนนะคะ แล้วก็มีใบบัวบก ผักเยอะแยะเลยค่ะ น้ำพริกคุณเหมยลี่นะคะ สูตรคุณเหมยลี่ ลองทำดูค่ะ เห็นคุณเหมยลี่กินแล้วมันยวนใจเกินดูค่ะ แซ่บนะคะ ไปเลยค่ะ หิวข้าวแล้ว ทำเที่ยงกินบ่ายค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ กินข้าวกัน ขออนุญาตใช้มือ หอมกะทิค่ะ สะเดา สะเดาขมๆ แซ่บๆ ด้วยกันนะคะ ผักลิ้นฟ้า มีความหอมกะทิ มันอร่อยค่ะ ผักกูด ข้าวหมดหม้อค่ะเมนูนี้ ตุงลวก ใช้มือนะคะกินไม่สุภาพไงก็ขอโทษด้วย ข้าวหมดหม้อ ผักอิงฟ้าสด นี่มันมะเขือกรอบหรือมะเขือหืน กรอบมากค่ะ หอมกะทิ ผักใบบัวบก อร่อยมาก ถ้ากินไม่หมดก็ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ ข้าวหมดหม้อค่ะ เมนูนี้ หมดเลยข้าวหมดหม้อ แซ่บ ขออนุญาตนะคะข้าวติดช้อน แม่ มันบางก็ทะเลาะกับหมากับแมว ใครไม่เคยกินก็ ลองไปดูคุณเหมยลี่ทำนะคะ แล้วก็มาทำกิน แซ่บอย่าบอกใครเลย หอมกะทิมาก
รสชาติเข้มข้น มีผักต้มผักสดรวมกัน ใครชอบเผ็ดก็ ใส่พริกเยอะๆ อันนี้เมย์ว่าพอดี ไม่เผ็ดมาก หน้านี้สะเดาออกแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ถ้ากินหมดนี่ก็ พุงแตก ถ้ากินหมดนี่ก็พุงแตกพอดี ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะในช่องคุณเหมยลี่ พาแซบนะคะมีค่ะวิธีทำนะคะ ลองไปดูนะคะ แซ่บมากอร่อยมากค่ะ ถ้ากินหมดนี่ก็พุงแตกพอดี ถ้ากินไม่หมดคือแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็อุ่นพรุ่งนี้ได้นะคะ อร่อยค่ะแซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณคุณเหมยลี่นะคะที่แนะนำ สอนทำเมนูแบบแซ่บๆให้นะคะ ถ้าใครอยากทำก็ในช่องคุณเหมยลี่นะคะ ค่ะตอน ก็ฝากช่อง YouTube นะคะเมซ่าพาแซ่บ ชาแนล นะคะแล้วก็เพจอภัสราโตจันทึกไว้ด้วยนะคะ มีทั้งตลกมีทั้งเสียงเพลงอะค่ะ แล้วก็มีทั้งอาหารการกินนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ถ้ากินไม่สุภาพแบบไหนก็ติได้นะคะชมได้นะคะแล้วก็แนะนำได้ค่ะ ตอนนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ พามาทำน้ำพริกจโดยนะคะจะโดยหรือเปล่า ของคุณเหมยลี่นะคะที่คุณเหมยลี่สอนทำ อื่นเราก็มาคั่วพริก คั่วพริกกับ มะเขือพวง หอมกระเทียมนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆก็เอามะเขือพวงไปด้วยแต่ว่าไม่ได้เอามะเขือพวงไปตำกับน้ำพริกนะคะ เราไว้แก้มกับ ใส่ ในถ้วย คั่วเสร็จแล้วก็ จะมาตำค่ะตำให้ละเอียดนะคะ เราตำละเอียดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่กระปลากระป๋อง มีใช้1กระป๋องค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไป1กระป๋องแล้วก็ ตำ ให้ละเอียดนะคะ มีตำพริกเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำกะทิมีใช้150 ml นะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกที่เมย์ตำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เริ่มนัวแล้วค่ะ น้ำพริกจวดโดยของ เหมยลี่นะคะ สูตรของเหมยลี่เราก็เอามาทำกิน ค่ะ แล้วก็ใช้ มะเขือกับพริกนะคะโรยหน้า เอามาโรยหน้า เพื่อความสวยงามและก็ความอร่อย ว้าวเป็นไงบ้างคะน่ากินไหมคะ แล้วก็จะใส่ส่วนผสมลงไป ผงนัวนะคะใครชอบมากๆก็ใส่มากๆเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าค่ะ ใส่ลงไปเลย เป็นไงบ้างคะ ใส่ช้อนหนึ่ง ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆได้เลยจ้ะ ขอตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อความนัวค่ะ คนเป็นไงบ้างคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพื่อความนัว